ส่ง อ่านี่ ได้แล้วครับ เราก็ลงไป ตามนี้นะ เราลงสีอ่อนก่อนนะ คือต้องน้ำล้างพู่กันต้องสะอาดด้วยนะครับ อันนี้ไม่ได้แล้ว
แล้วล่ะฮะ
ต้องสะอาดด้วยถ้ามีเรามีขอขอยืมหน่อย เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมใช้ <laughs> เนี่ยผมเราลงสีอ่อนก่อน สีอ่อนที่สุดก็คือแสงมันมาด้านนี้นะเงามันจะอยู่ด้านนี้ ผมจะใช้สีอ่อนก่อน แล้วเราก็ลงสีพื้นทั้งหมด ถ้ามันเจิงตอนนี้มันเจิงอยู่นะครับ อันนี้มันเจิงมากเราถอนสีออก ถอนสีที่มันเจิงออก เห็นใช่ไหมครับ แล้วเราก็ลงสี เขียว เขียวมันจะไหลไปอย่างเงี้ย ต้องดูจากแบบนะครับมันไหลมากใช่ไหมแล้วก็ อันนี้มันยังยังมันเปียกอยู่นะ เพตรงเนี้ยกระดาษเนี้ยมันยังเปียกอยู่เราก็ ล้างพู่กันใช้ปลายพู่กันแหลมๆไม่มันยังมีน้ำอยู่ข้างในปลายพู่กัน แล้วเราก็กรีด เห็นไหมครับว่ามันจะน้ำมันจะแทรก นี่ครับ นี่ครับ มันจะเหมือนธรรมชาติมากครับแล้วเราก็ลงตบเงา ตบเงารอให้มันแห้งก่อนก็ได้ ถ้าเราทำอีกกลีบหนึ่งอ่ะ เรายังไม่มีเงาตรงนี้เอาสีสีม่วงเนี่ย ทับอีกทีตอนนี้ผมทับไม่ได้เพราะว่ามันเปียกอยู่ เนี่ยทำให้ได้ เยอะๆทำเทคนิคให้ได้